อะไรครับ ป้ายมีสองลักษณะ ป้ายประกาศ กับแผ่นป้าย แผ่นประกาศกับแผ่นป้าย แผ่นประกาศคืออะไรครับ คือขนาดโปสเตอร์นะครับ30 คูณ 42เขาเรียกว่าแผ่นประกาศ ส่วน 130 คูณ 245 ที่เป็นไม้อัดเขาเรียกว่าแผ่นป้ายหาเสียง ชื่อมันจะสับสนนิดนึงนะครับ ไอ้แผ่นประกาศเนี่ยไอ้30 คูณ 42เนี่ย เขาให้ผู้อำนวยการท้องถิ่นประกาศได้ ไม่เกิน 5 เท่าของหน่วยเลือกตั้ง ส่วนแผ่นป้าย แผ่นใหญ่เนี่ยไม่เกิน 3 เท่า ของหน่วยเลือกตั้ง ปัญหาที่มันเกิดก็คือ ไอ้แผ่นประกาศให้ 5 เท่า แต่สถานที่ติดเนี่ยไปติดตรงไหน นะเพราะในกฎหมายก็บอกว่า ผู้สมัครจะติด แผ่นประกาศหรือแผ่นป้ายหาเสียงเฉพาะสถานที่ที่กกต.ท้องถิ่นประกาศเท่านั้น อ้าวทีนี้แล้วกกต.ท้องถิ่นประกาศที่ไหนทีนี้ เทศบาลที่ผ่านมา ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่มีเลยที่ประกาศให้เขาติดไอ้แผ่นประกาศเนี่ยไอ้ขนาด 30 คูณ 42 ระเบียบออกมาให้ตั้ง 5 เท่านะครับ แต่สถานที่ติดไม่บอกเขาเลย ไม่ติดที่ไหน นะครับ บอกเฉพาะไอ้แผ่นป้ายติดตามเขาสองข้างทางข้างถนน ความไม่ชัดเจนของระเบียบนะเพราะนั้นแนวทางในการแก้ปัญหา ก็คือเขาให้โอกาสให้สิทธิ์ท่านไปประกาศ 5 เท่าก็จริง แต่ท่านไม่จำเป็นต้องไปออกประกาศ 5 เท่า แค่เท่าเดียวก็พอ เพราะมันไม่มีที่ติดนะครับ แล้วบางคนถามว่าสถานที่ติด บ้านของเอกชนน่ะ ที่เขาเต็มใจให้เราติดน่ะที่เอกชนน่ะ ติดได้ไหม บางจังหวัดตอบไม่เหมือนกันนะครับนี่คือปัญหาว่า บางจังหวัดตอบไม่ได้ ต้องติดเฉพาะสถานที่กกต.ท้องถิ่นประกาศเท่านั้น แล้วกกต.ท้องถิ่นประกาศที่ไหนล่ะ กกต.ท้องถิ่นประกาศเฉพาะไอ้หน่วยราชการ หน่วยราชการที่อยู่ภายในตำบลมันมีกี่แห่ง มีโรงเรียนกี่แห่ง โรงเรียนมีสถานีอนามัย มีโรงพักไหมนะ ก็ขอความร่วมมือให้หน่วยราชการเขาจัดบอร์ดให้ แต่เขาจัดไหม เขาไม่สนใจหรอกครับ เพราะฉะนั้นผู้สมัครเนี่ย ผู้สมัครทำมาเพราะไม่มีที่ติด เพราะอะไรที่เขาไม่ทำให้เพราะอะไร เพราะก่อนที่พวกท่านออกประกาศ ท่านไม่ได้เชิญเขามาคุยกันก่อนนะฮะ กฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าให้ท่านเชิญเนี่ย ส่วนราชการเนี่ยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยกันก่อนนะครับ ว่าสถานที่ติดประกาศของผู้สมัครเนี่ย ผมขอ ความร่วมมือกับหน่วยราชการเนี่ยให้จัดบอร์ดให้เขาได้ไหม ท่านต้องเชิญมาคุยก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่เชิญมาคุย ท่านอย่าไปออกแบบประกาศนะครับ มันจะเป็นประกาศไม่ชอบไป เหมือนกับพวกกรมทางหลวงเนี่ยทางหลวงชนบทเนี่ย ท่านต้องเรียกเขาเชิญเขามาคุย ถ้าเขาไม่มา ท่านอย่าออกไปออกประกาศว่า50 เมตร100 เมตร ท่านอย่าออกนะครับ เพราะมันจะขัดกับระเบียบเพราะระเบียบเขาบอกว่าให้ท่านต้องเชิญ หัวหน้าและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาประชุมก่อนกำหนดสถานที่ติด นะเพราะฉะนั้นแนวทางที่มันซอฟที่สุดก็คือท่านอย่าไปกำหนดดีกว่าไอ้เรื่อง50 เมตร100 เมตรเนี่ย เพราะจุดประสงค์ของระเบียบหรือกฎหมายเขาวางหลักไว้เพียงว่าอย่าให้บดบังวิสัยการจราจร เกิดความสงบเกิดความอะไรเรียบร้อยอะไร สะอาดเรียบร้อยแค่นี้นะครับเขากำหนดไว้แค่นั้นนะ แล้วทีนี้ ถามว่าสถานที่บ้านเรือน ของเอกชนน่ะ ติดได้ไหม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าท่านประกาศ ให้ติดได้แล้วทำไมติดไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะกฎหมายเขาให้อำนาจกกต.ท้องถิ่นให้อำนาจพวกท่านเนี่ย ให้อำนาจกกต.ท้องถิ่นประกาศสถานที่กำหนดป้ายหาเสียงเขาบอกอย่างนี้นะครับ แล้วท่านจะออกประกาศตรงไหนก็ได้ ออกประกาศบ้านของเอกชนเนี่ยที่เขายินยอมสมัครใจก็สามารถติดได้ถ้าออกประกาศแบบนี้ผิดไหม ไม่ผิดนะครับ เพราะเขาให้อำนาจท่าน นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีปลัดคนไหนกล้าออกไม่มีกกต.ท้องถิ่นคนไหนกล้าออก ก็เลยเกิดปัญหาถามว่าเอ้ยทำไม บ้านเนี่ยที่เป็นญาติกันแท้ๆนี่ เอาแผ่นประกาศขนาด30ขนาดโปสเตอร์เนี่ยไปติดทำไมไม่ได้เขาสมัครใจแท้ๆแต่ผมว่าความเห็นของผมได้นะครับเพราะกฎหมายไม่ได้ฟิกขนาดนั้นนะครับ ถ้ามีร้องมา ยกหมดนะครับเรื่องอย่างนี้ เพราะเรื่องป้ายหาเสียงอะไรเนี่ยไม่ใช่เหตุในการทุจริตการเลือกตั้ง นะครับ ไอ้เรื่องป้ายหาเสียงไม่กำหนดจำนวนผู้ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตขนาดนี้ ร้องมาเยอะมาก แต่ เมื่อทำสำนวนไปเสร็จสรรพปั๊บ คำสรุปสุดท้ายก็คือ กรณีดังกล่าวไม่ใช่เหตุในการทุจริตเลือกตั้งไม่ทำให้ผลการเลือกตั้งเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าไอ้กฎหมายระเบียบหยุมหยุมยิ้มยิ้มของกกต.ที่ออกมาเนี่ยออกมาสร้างภาระนะครับสร้างภาระให้หน่วยงานผู้ปฏิบัติลำบาก สร้างภาระให้ผู้สมัครลำบากเฉยๆนะครับเพราะในที่สุดแล้วเนี่ย ผลสรุปก็มาอยู่ที่ว่าไม่เป็นเหตุที่ทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดย ไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมผลสรุปจะออกมาแบบนี้นะครับ